ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
อืมโอเค โอเคครับก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกมที่หายกันไปนานเกือบ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ถึงปียังวะ ถึงปีหรือยังไม่รู้นะแต่ว่าหายไปนานมากๆนะวันนี้ก็ตอนแรกว่าตั้งใจมาหยิบ
พงไพร
ฟอร์เรนมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่า
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
ช่องของผมเนี่ยคนติดตามมากเพราะฟอร์เรนเนาะ ที่คนเพิ่มเยอะๆเนี่ยเพราะฟอร์เรนตัวเดียวเลยแล้วก็โดนแย่งไปแล้ว วันนี้ก็เลยลองมาเปลี่ยนอารมณ์นะครับมาเป็น Eland'orr เนาะ แล้วก็ตานี้เราก็จะเจอกับ
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย
นาคอส
เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
มาแล้วจะมาเล่นล่างแล้วฟอร์เรนมา
ถอย เอช พี เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
ก็มาดิครับ ไหนเอา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้คนโดนอะไรหนักขนาดนั้นวะนะ
มีทุกสิ่งที่ต้องการ
น่าจะเอามังกรได้นะ
รวมตัว
อ่าได้มาแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวขึ้นทารอนต่อเลยครับ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
โอ้ยโดนเยอะมากๆค่อยๆฟาร์มก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเอามังกรก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย แม้ว่าจางหายแต่ความดีก็ยัง
มามาเล่นกลางเฮ้ยแรดแรด สวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เป็นป่าแต่เป็นตัวชงเฉยเลยเว้ย ไม่ได้เป็นตัวแบบตัวเก็บงานเลย เน็ตผมกาก โอ้ย ฟอร์เรนน่าสงสารเกิน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ย เนาะ อะไรมันจะขนาดนี้
ความไม่แน่นอน
ตายไหม โอ้ย ไม่ตายว่ะนิดเดียวอ่ะ ไม่โดน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ย ระวังแวน เพื่อนมันปิดแล้ว เพื่อนมันปิดแล้ว
An enemy has been defeated.
แวนอยู่ใน พุ่มแวนอยู่ในพุ่ม อ่า
พงไพร
เอาไงครับจังหวะนี้ เออนั่นแหละ
Double kill.
ดีมาก
ต้องการ
สวย ป่าแท้ๆกลับกลายเป็นตัวชงเฉยเลยเว้ย เป็นตัวเปิดอะ มันไม่ได้ตัวแบบ ตัวเก็บงานแล้วตอนเนี้ย เล่นดาร์กก็ โดนแล้ว
Your team has destroyed a tower.
กันป้อมแล้ว เฉีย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 โอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จงส่องสว่าง
เกือบไปนะนั่น
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย
เรียบร้อย ของมัน
เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
ช้ามากเลยอะ
An enemy has been defeated.
เอาไงดีวะเนี่ย ขอเล่นไม่กันป้อมหน่อยเหรอ
หว่านเมล็ดความสุข
ป้อมเลนมังกรของเรา
อ่าเรียบร้อย
เก็บ
ถูก
Been
เกี่ยวมัน
โจมตี
defeated. Shut down.
รีบไปกันป้อมก่อน
เดี๋ยวเราไปช่วยบนแล้วให้เพื่อนจัดการล่างดีกว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Double kill.
เรียบร้อย ตายสองตัวแล้ว ถ้าเก็บเป็นเน็ตได้น่าจะเป็นสามแต่ไม่ทันหรอก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พอเลนขึ้นบนปะเนี่ย อืม น่ากลัวอยู่นะเนี่ย
พงไพรมีทุกสิ่งที่ต้องการ
เฮ้ยในพุ่ม
ถอย
Your team has destroyed a tower. Onslaught. An enemy has been defeated.
เฮ้ย ได้เออ
Bloodbath.
แม้แต่พลังความมืดก็สามารถใช้ในทางที่ดีได้
Double kill.
สวย
Your team has destroyed a tower.
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มเกิดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
มานี่มา
Ultimate.
ตาย
Legendary.
เสียงแห่งชัยชนะ
Legendary.
ถอย
แม้แต่พลังความมืดก็สามารถ
เลย
Down.
อ้าย มันไม่ตายได้ยังไงวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
สวย โอ้ย เมื่อกี้คือแบบ จังหวะเมื่อกี้คือพลาดไปนิดเดียวเองตรงที่แบบ เราดันไปโดน skill ของแอนเนตมันตีอะ นิดเดียวจริงๆ เรามาดูกันไหมว่าเราสามารถ เอ่อ solo queue วอลไฮได้หรือเปล่า
ป้อมเลนกลาง
ได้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 เออ
You have defeated an enemy.
มันต้องใช้ step สักนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เลย เฮ้ย ถ้าเมื่อกี้ฉันมีดาบสายฟ้านะ
ทุกสิ่งล้วนคุ้มค่าแก่การรักษาไว้
You have defeated an enemy.
ร้อย เฮ้ย เอาอันนี้มาก่อน เอา Morning Star มาก่อน น่าจะได้ใช้ประโยชน์เยอะอยู่
An enemy has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย
เฮ้ย เฮ้ย จะบวกกันจริงเหรอ
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง เดี๋ยวตามไป
เฮ้ยไม่ถึงว่ะ
จงส่องสว่าง
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้เราไปไม่ทันเพื่อน โคตรจะเสียดายเลย
ราชินีต้องหลับไหลสรรพสัตว์ต้องล้มตาย เพียงเพราะเด็กขี้
An ally has been defeated.
ถอย
เยี่ยม
Morning Star อีกนิดเดียวจะได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวตามไป
เอาเลยดีว่าระหว่าง Morning Star กับเฮียวงะ Morning Star ก่อนแล้วกัน
Your team has
ป้อมเลน
แย่แล้ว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 
destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
สวย
An ally has been defeated. Double kill.
เอา สวย solo queue
Ultimate.
โอ้โห <laughs> สิบเอ็ดหนึ่งเก้าอะไรจะขนาดนั้นครับพี่ตานี้ ต้องมีคนเปิดให้นะฮะ
Your team has destroyed a tower.
ได้แล้ว ขอ assist อีกสักหนึ่งได้ไหมเล่นสวย
พงไพร ในทุกสิ่งที่ต้อง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ๆสวยแล้วเหล็ก
An ally has been defeated.
เฮ้ยมันขึ้นไปสิบสองแล้วไม่สวยขออีกตัวขออีกตัวขอค่าอีกตัว
Ultimate. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
เฮ้ย โอ้
Onslaught.
ติดเล่นมากไปนิด
Shut down.
ตอน late game ค่อนข้างจะรำคาญ แรดกับแวนใช้ได้เลย
เยี่ยม
น่าไงมันเอา dark อีกแล้ว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ตอนนี้เรามีอยู่สอง choice choice แรกคือช่วยเพื่อนและ choice ที่สองคือแยกดัน ดูท่าผมต้องใช้ choice แรกคือช่วยเพื่อนว่ะ
เวลาเป็นทั้งมิตรและศัตรู
An ally has been defeated.
เฮ้ย
แม้มันจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
ต้องเดินอ้อมแน่นอน
แต่มันก็สั่งสมสิ่งที่เกลียดเช่น
มาดีวะ
An ally has been defeated.
กัน
Enemy double kill.
โอ้ย
Enemy triple kill.
เนี่ยแหละมันซวยตรงนี้แหละ
หว่านเมล็ดความสุข และรอเก็บเกี่ยวมันในภายหลัง
อืม มันจะมีอะไรดักรอฉันอยู่ที่
ราชินีต้องหลับไหล
ปั๊มอ่าคิดถูกที่ยังไม่รีบไป
สรรพสัตว์ต้องล้ม เพียงเพราะเด็กขี้สงสัย
You have defeated an enemy.
เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เดี๋ยวเช็ค ก่อน
Your tower has been destroyed.
อ่าแน่ จะ มาแข่งหนึ่ง
You have defeated an enemy.
หนึ่งกับฉันเหรอแวน
An enemy has been defeated.
ไอรีไอรีมันอยู่พุ่ม
Ultimate. Shut down.
เรียบร้อย เฮ้ย อู้เกือบไปแล้ว บอลเลยเราเกือบ บอลเลยเราเกือบขิดแล้วนะ
โจมตี
เฮ้เลือดกลับมาเต็มแล้ว มามามาจบได้แล้ว สิบสี่ สอง สิบห้า เยอะอยู่ ตอนนี้ใช้ได้ สกอร์ใช้ได้
คงเป็น ที่ต้องการ
จบจบ จบ สิบห้า สอง สิบห้า เยี่ยม วู้ฮู้ ตอนนี้ไม่ได้แอคเลย จริงๆ จริงๆ ไม่ได้แอคเลย โอ้ไม่ได้เล่น Eland'orr ตั้งนานมันก็พอได้อยู่ ไหนขอดูซิตานี้ทำอะไรไปบ้างวะเนี่ย
ปกติผีเสื้อฝันหรือเปล่านะ แล้วมันฝันถึงข้าบ้างหรือเปล่า
ไหน มาดูผลรวมตานี้กันดีกว่า ได้ Legendary ค่าเยอะสุด assist เยอะสุด ความความเสียหายเยอะสุด ดันป้อม เยอะที่สุด ได้เงินเยอะที่สุด โอ้โห จะเก็บทุกอย่างอย่างนี้ไม่ได้นะ ฉันเนี่ย <laughs> เอ้ย เอ็ม วี พี สิบสี่จุดศูนย์ สกอร์ตานี้มันโคตรเท่เลยว่ะ ทำ damage ไปแสนสี่รับ damage ไปห้าหมื่นแล้วก็ teamfight แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ก็เป็นตาที่เรียกว่าเล่นได้ดีที่สุดของผมแล้วสำหรับ Eland'orr เนาะ สำหรับไอเทมก็เป็นเซตของอันดับหนึ่งที่เซตไว้เลยนะครับ ทั้งไอเทมทั้ง rune เลยเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดทุกคนคิดว่าสนุกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดกดถ้าเกิดไม่กดกระดิ่งเนี่ย เอ่อคุณจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะ แต่ถ้าเกิดคุณกดกระดิ่ง คุณก็จะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆเนาะ โอเค สำหรับวันนี้การเล่น Eland'orr ก็ต้องขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะหาเวลามาทำคอนเทนต์ Foreign ให้ทุกคนดูนะครับ ไว้เจอคราวหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย